ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตัวผมด้วยนะครับ โดยถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ไปดูเลยครับ วันนี้เรามาอยู่กับ ห้า สัตว์ร้ายสายพันธุ์หมึก ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีไม่มากนัก และบางตัวที่เราจัดไปในสายพันธุ์อื่น ผมก็ไม่ได้ใส่มานะครับ ถ้าไม่ได้ใส่ตัวไหนมาหรือมีข้อมูลผิดพลาดอย่างไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ตัวที่หนึ่ง เมกาออกโตปัส ระดับความยาก ยี่สิบห้า สูง สิบแปด เมตร หนัก สิบสอง ตัน ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อย กรัมละ หนึ่งพันสองร้อย เยน ร่างกายของมันถูกปกคลุมไปด้วยหนวดนับพัน ซึ่งปกปิดลักษณะที่แท้จริงส่วนใหญ่ ยกเว้นดวงตาสีชมพู ซึ่งแทบจะมองไม่เห็นใบหน้าภายใต้หนวดทั้งหมดเลย โดยทั่วไปมันอาศัยอยู่ใต้ที่กำบังของโขดหินในทะเล และใช้หนวดจับเหยื่อของพวกมัน พวกมันจะไม่ก้าวร้าวหรือดุร้ายต่อสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้เป็นอาหารของมัน แต่พวกมันก็สามารถทำให้เชื่องได้ มีหนวดนับพันซึ่งสามารถยืดได้ยาวมากและใช้เหมือนแส้หรือตัวรัดเพื่อโจมตีเหยื่อ มันสามารถขยับหนวดด้วยความเร็วสูงและโจมตีคู่ต่อสู้หลายครั้งติดต่อกัน ตัวที่สอง King Octopus Kong ระดับความยาก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด สูง สองร้อยยี่สิบ เมตร หนัก สามล้านตัน มันคือหนึ่งในสี่สัตว์ร้ายที่มาจากโลกกูเม่ และด้วยระดับความยาก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แสดงให้เห็นว่ามันมีพละกำลังมหาศาล การเข้าสู่โลกมนุษย์ มันทำลายกูเม่พีระมิดได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ยังสามารถตอบโต้การโจมตีของกองทัพได้อย่างง่ายดายเช่นกัน มันมีความแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ โดยมันสามารถใช้หนวดเพียงเส้นเดียวบดขยี้รถถังยาว หนึ่งร้อย เมตร หนักกว่า หนึ่งแสน ตันได้อย่างง่ายดาย สาม ออกโตเมลอน ระดับความยาก สองร้อยหกสิบห้า ยาว สามพันห้าร้อย เมตร หนัก ห้าพันห้าร้อย ล้านตัน ราคาของมันอยู่ที่ หนึ่ง กิโลกรัมละ ห้าสิบ เยน ซึ่งตัวนี้เป็น camping monster นะครับ ซึ่งมันมีขนาดใหญ่มากเท่ากับภูเขาเล็กๆ เนื่องจากมันเป็นทั้งสัตว์ร้ายและผลไม้ ผิวหนังของมันจึงเป็นลายคล้ายกับแตงโม ท้องของมันมีขนาดใหญ่พอที่จะสามารถบรรทุก เทอรี่ ควิน คิส และยุนได้อย่างง่ายดาย พวกมันในรุ่นเยาว์จะฝังตัวเองไว้ใต้ดิน ออกโตเมลอนไม่ต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งกว่ามัน จึงอาจจะต้องพึ่งพาความแข็งแกร่งของเจ้าของเพื่อที่จะอยู่รอด สี่ ออกโตพาส ระดับความยาก หกร้อยยี่สิบ สูง สี่สิบ เมตร หนัก สองพันแปดร้อย ตัน ราคาของมันอยู่ที่ หนึ่งร้อย กรัมละ สองล้านห้าแสน เยน มันเป็นสัตว์ร้ายขนาดมหึมาขนาดเท่าตึก รูปร่างโดยรวมของมันคล้ายกับปลาหมึก มีแขนขายาวที่มีหนวดยาว แปด อัน และที่ปลายแขนขาแต่ละข้างจะมีอุ้งเท้าที่มีกรงเล็บแหลมคมเหมือนเสือดาว หัวของมันมีลักษณะคล้ายเสือดาว ร่างกายส่วนใหญ่ปกคลุมไปด้วยลายด่างแบบเดียวกับเสือดาว ภายใต้การควบคุมของมิโดระแสดงให้เห็นว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัว ซึ่งไม่แสดงอาการหวาดกลัวเมื่อเผชิญหน้ากับอิจิริวและกลุ่ม อย่างไรก็ตาม ในที่สุดความกล้าหาญของมันก็จางหายไปเมื่ออิจิริวแสดงพลัง มันมีพละกำลังมากตามระดับการจับที่สูงถึง หกร้อยยี่สิบ แม้จะมีขนาดที่ใหญ่แต่มันก็ว่องไวมาก สามารถกระโดดขึ้นไปในอากาศได้สูง ตัวที่ห้า ยามาตาโกะ โอโรจิ ระดับความยาก สี่พัน สูง หนึ่งพัน เมตร หนัก หนึ่งร้อย ล้านตัน มันเป็นหมึกที่แข็งแกร่งที่สุด และเป็นหนึ่งในสัตว์เจ็ดตัวที่ทรงพลังซึ่งปกครองแอเรียที่หก ด้วยระดับการจับที่มากกว่า สี่พัน มันจึงเป็นสัตว์ที่มีพละกำลังมหาศาล มันคือเบอร์ต้นๆในโลกกูเม่อย่างแน่นอน ในการปรุงอนาเธอร์จำเป็นต้องใช้มันในการทำทัพพีหนึ่งในเครื่องครัวทองคำ และนี่ก็คือ ห้า สัตว์ร้ายสายพันธุ์หมึกที่ผมมานำเสนอเพื่อนๆกันนะครับ โดยถ้าไม่ได้ใส่ตัวไหนหรือมีข้อมูลผิดพลาดอย่างไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โดยถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตัวผมด้วยนะครับ วันนี้ผม Forgot P ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ